โอ้ยมุนหมดแล้ว มุนหมดแล้ว สับปะรด ออกมาครับออกมา เร็วๆโอ้ยบุปลาคา ไอ้ยา สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่ช่องพังหางดีนะคะ ดู แม่หางดี กินน้ำเด้มื้อนี้ เพราะท่านได้ออกขอกกินน้ำข้าขอกเลย เจ้ามิ่งก็อยากออก แกออกให้ผมออกในพ่อเอ้ยผมอยากออกครับ แกออกเลย ให้ผมมาป่วนข้างนอกดีกว่าครับเบิ่งแน่ห่าง หักหมดแล้วเจ้าก็ได้เนาะ ทั้งแม่ทั้งลูกนั่นแหละพุ่นพุ่น ดีดีผมจะได้ออกแล้วครับดูดูดู <laughs> จักอีหยังเนาะมิงเอ้ยมิง โอ้ยบ่ยั่งดอกอีหยังก็ได้บ่ยั่งบ่ยั่ง อยากออกแห้งอยากออกแห้ง ออกมาแล้วออกมาแล้วมาแล้ว
อยากออกไปกินดิน
อยากออกมากินดิน เอ้ย สบายละผม ผมหิวเนาะ ผมหิวเด้อีพ่อ คุณคำบักใหญ่เลย สุดยอดสุดยอดเลยนั่น นั่น นั่น ดินก็เป็นตมเป็นเล่นเมิด ต้องใส่รองเท้าบูท เฮ้ย คักเถอะดอก ให้กินอยู่ข้างในก็บ่กิน อยากออกบุกคอกออกเลย ซื้อไหนซื้อนั่นตีบ่ต้องเลย แน่ อุ้ยนั่น อีพ่อเลยบ่เอาไม้ออก อุ้ย พุ่น เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ไม้ไผ่เจ้าน่ะสิหักไม้อื่นบ่หักดอกรับรองว่าบ่หัก <laughs> นั่น หักแท้ไม้ไผ่นั่นเอาออกแตกแตกแตกเหยียบแตก สนะขึ้นโคก มื้อนี้ก็สิได้ขึ้นอีกอยู่มื้อนี้คิดว่า หาตัดไม้มาขังเพิ่นไว้มาอัน ไม้ไผ่แตกเมิด ตั้งแต่รุ่นออกมาเท่าปานนี้เลย
หำเบิ่งหำเบิ่งมันหำหน่อยหำหยัง
ผมธรรมชาติครับอีพ่อ มิ่ง มิ่งมิ่งมิ่ง มามาเร็ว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  เร็ว ฝนตกทั้งวัน ถึงวันที่เท่าใด ถึงวันที่เท่าไหร่ พายุ สามลูกขุนว่าแมนตี ตั้งแต่กี้ก็บ่ตกดอก โอ้ย เอาพุ่นพุ่นไปแล้ว บุกป่าแล้วผมบุกป่าแล้ว <coughs> เอ๊ะมันเห่า เอ๊ะ <coughs> ห่าวห่าวครับห่าว โอ้ยมุนหมดแล้ว มุนหมดแล้ว สับปะรด คนลาวเขาเอิ้นบักนัด มุนหมดแล้วอีพ่อ ห่าวแห้งวะ เอ๊ะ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  นั่นเสียงหยัง เสียงหยังครับ โอ้เอาบนลูกบนเอาบนน้ำก่อน บนก่อนเร็วเร็ว เอิญ ระเบิดเถิดเทิงเลย <laughs> จะว่าเสียงหยังก็เสียงหยัง ว้าย เอิญเอาบนลูกบนบนสูงสูง บนสูงบนสูงเร็ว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 เออนั่น ไปแล้วหุ่นเห็นผู้ใดอยู่หุ่นเอา แล่นเลย แล่นไปหาไอ้พ่อพุ่นละ บ่แวกะจะแวเด้อตำเอาพุ่นไปแล้ว <laughs> ไปแล้ว ขาด โอ้ยไปแล้ว นี่แล้วบาทนี้ โอ้เอามาเอามาเอาออกมาพุ่นออกมาลูกออกมา ไปเหยียบถังคอยแตก แตก นั่น เอารถเขียวเขียวมึงยันบ่ เขียว คุณ เขาโตน้อยแต่ว่าเขาตีนใหญ่ <laughs> นี่ นั่นเสียงหยังวะ อะจื้อ อดีใจแห้งผมเดี๋ยวออกมานี่ มาขังผมไว้จังใดเนาะ พุ่น ออกมาถู
ไม้ขีด ไม้ขีดไว้ว่าที่จริงผม
แน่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  ออกมาลูกออกมา นิ่ง <coughs> โอ้ยเขาไปหยังเนาะ ออกมาครับออกมา เร็วๆโอ้ยบุปลาคา ไอ้ยา พุ่น เบิ่งแม่หางดี พุ่น แม่หางดีเจ้าแล้วเบิ่งแน่พุ่น นิ่ง เอา <laughs> แน่เดี๋ยวเร็วอีพ่อ พ่อ พุ่น ไปแล้ว แห้ง พุ่น ไปใส่ ตื่นเสียงแล้ว เอาบนลูกบนบนบนมิ่งบน มิ่งบนมิ่ง มิ่งครับบนลูกบนเฮ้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  โอ้ยสิไปใส่ขึ้นไปใส่ เลี้ยวหาพี่ดาวพี่ดาวบ่อยู่เด้อ พี่ดาวบ่อยู่ <laughs> สิไปหาพี่ดาว เขาก็เร็วๆนั่น เอาบนลูกบน บน บ่บนล่ะครับผม <laughs> แน่แน่ ได้ขึ้นโคกอีกแท้ ไม่แตกเมดเรา ไอ้ยะ ดื้อบ่แจกผู้ใดเลยเด้ผมนี่เด้ ได้ยินเสียงหยังตามเสียงบ่ ไปตามเสียงเสียงบ่ได้ดอก ป้าหยากันกันไว้อยู่ ผมย่านบ่ เอ้ย ตามธรรมชาติ ตามธรรมชาติ ก็สิหอมไปเรื่อย กินไปเรื่อยหอมไปเรื่อยแล้วดิน ถึกฝน โอ้คือยกไหวแท้บุญพุ่นพุ่น พุ่น เอาเลยครับอยากกินหยังเชิญ พุ่น โอ้ยแสบแท้มิ่งเอ้ยมิ่งอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย พุ่น บ้าทั้งปากเขาทั้งนั่นออกด้วยนี่ <laughs> วาย กินให้อิ่มกินให้อิ่มครับกินให้อิ่ม ท้ายนี้โอ้โหโอ้โห เอา เอาเอาเอาฮึดจำฮึด สุดท้ายนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ ให้พังหางดีด้วยนะคะแล้วก็ตัวเล็กของเรานี่มิ่งน้อยมงคล ขอบคุณนะคะแม่แม่ FC ทุกคนทุกท่าน ที่ ชมคลิปวิดีโอของ พังหางดีแล้วก็ รอชมคลิปใหม่ต่อไปด้วยนะคะขอบคุณค่ะ